สวัสดีค่ะ วันนี้พามาอัปเดตดูแรดิชนะคะ ปลูกได้5วัน วันนี้เป็นวันที่5แล้วนะคะ ตรงนี้เราปลูกหอมหัวใหญ่นะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นกระเทียม ตรงนี้ก็แรดิช ส่วนตรงนู้นยังไม่ได้ไถนะคะ ตรงนั้นจะปลูกสตรอเบอรี่นิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ สตรอเบอรี่ เดี๋ยววันนี้จะรดน้ำผักนะคะ อลิซา วันนี้อากาศดีนะคะ ประมาณ 7-8 องศา มุค่ะ ที่ขาด ที่ขาดดุนโก ดีดี เวทมามา มามา